ช่วงรอมฎอนการีม สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่เคารพ กับผมนายเฟาซี กะโด เลขานุการนายกอบจ.ยะลาหลักการแรกที่จะขับเคลื่อนนโยบายของท่านนายก ก็ดีและความสัมพันธ์กับพี่น้องประชาชน ในพื้นที่ก็ดีทางอบจ.เรา ตระหนักดีว่า พี่น้องประชาชน ก็คือ พี่น้องของเราที่เราต้องดูแลและทำความเข้าใจ อย่างลึกซึ้งในนโยบายของท่านนายกก็จะมีในเรื่องพบปะพี่น้องประชาชน หนึ่งในนั้นก็คือเราจะมีการ ลง พัฒนาในพื้นที่ทุกๆวันศุกร์ ผมเป็นคนหนึ่งที่ขับเคลื่อนนโยบายของนี้ก็คือ เราเล็งดูว่ามัสยิดไหนต้องการจะให้ทางอบจ.เรานี้ลงไปทำพัฒนามัสยิด พัฒนามัสยิดนี่แปลว่า เราลงไป เอาบุคลากรทางอบจ.เราไปลงพื้นที่ เรามีเวที รับเรื่องราวร้องทุกข์เรามีเวที พูดคุยเราก็ มีบุคลากรทางอบจ.ลงไปทำความสะอาดมัสยิดปัดกวาดและก็ล้าง ผ้าละหมาดสยาดอทั้งหมดและก็ทาสีเราประสานกับอบต.ในพื้นที่ด้วยว่า เราไปทำความสะอาดเอาน้ำดับรถดับเพลิงไปฉีดบริเวณมัสยิดให้ทำความสะอาด หลังจากนั้นเราก็มีการประทานอาหารร่วมกันกับพี่น้องประชาชนในวันนั้นรับประทานอาหารเสร็จก็ละหมาดวันศุกร์ในมัสยิดนั้นด้วย ในการนั้นเราถือโอกาสที่เราลงไปในมัสยิดแล้วก็คือเรา มีการอ่านคุตบะห์ด้วยในวันศุกร์ นั้นหนึ่งในกิจกรรมที่เราลงไปทุกๆวันศุกร์ แน่นอนอยู่แล้วมัสยิดในจังหวัดยะลามีประมาณห้าร้อยกว่ามัสยิด ถ้าเราลงไปทุกๆอาทิตย์ทุกๆมัสยิดคงเป็นไปไม่ได้ท่านั้นเราตีว่า ร่วมมือกับทางสจในพื้นที่หนึ่งพื้นหนึ่งเขตก็หนึ่งมัสยิด อาทิตย์ที่สองเขตที่สองเขตที่สามก็ไล่ๆกันไปในกิจกรรมอื่นหลังจากพัฒนาวันศุกร์ก็เราก็มีจัดกิรออาตีเรามีจัดอบรมอาบน้ำศพเรามีกิจกรรมหลายๆกิจกรรมก็คือเรารวมร่วมจากมัสยิดที่ที่เรายังไม่ได้ลงไปพัฒนาก็เอาโอกาสนี้มาให้ความเขารู้จักและก็ปรับความเข้าใจครับ เราลงไปในพื้นที่เราก็ได้รับฟังปัญหาเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนหลายๆประเด็น หนึ่งในประเด็นก็คือ เรื่องอาชีพเรื่องเยาวชนถ้าเรื่องอาชีพเราทางอบจเราก็มีการอบรมอาชีพอบรมนั้น คนพิการคนที่ตกงานหรือว่าเด็กที่หลุดจากการศึกษาเราก็มามาดูแลมาคุยกันว่าจะทำยังไงที่เด็กหลุดจากการศึกษามาปรึกษาว่า เราจะป้อนให้เด็กได้เข้าในระบบอีกครั้ง ช่วงเดือนรอมฎอนนี้ก็คือเป็นช่วงที่เดือนที่ประเสริฐที่สุด ทางอบจเราก็ตระหนักดีว่าเดือนรอมฎอนก็คือเดือนที่เราจะเก็บเกี่ยวทำความดีและ ส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนอยู่ในกรอบมากที่สุด ดังนั้นทางอบจเราอย่างแรกเราต้องเตรียมความพร้อม นั่นหนึ่งที่เราต้องเตรียมการเราไปดูไปไปสำรวจไปทำความสะอาดสถานที่ ที่เราจะไปดูดูดวงจันทร์ อันที่สอง ในเดือนรอมฎอนก็มีหลายหลายประการ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีส่งเสริมหนึ่งในนั้นก็คือ อินทผลัมก็คือเป็น เป็นหนึ่งในวิถีชีวิตของชาวมุสลิมในเดือนรอมฎอนก็คืออินทผลัมอินทผลัมนี้ เป็นผลไม้ที่มหัศจรรย์มาก ทั้งในอัลกุรอานก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสได้กล่าวไม่น้อยกว่ายี่สิบสองครั้ง และท่านนบีก็ได้พูดให้ชาวมุสลิมเราได้เปิดปอซอกับลูกอินทผลัมดังนั้นทางอบจเราเล็งความสำคัญก็คือเราต้องเตรียมอินทผลัมเพื่อ อย่างน้อยได้ แบ่งปันให้พี่น้องของเราได้เปิดปอซอกับลูกอินทผลัมครับ ในเดือนรอมฎอนนี้ถ้าเราดู จากตารางของท่านนายกเองและทั้งทีมงานทั้งเดือนนี้คง ไม่มีโอกาสที่จะเปิดปอซอที่บ้านเลยครับกับครอบครัวแต่ละหมู่บ้านเชิญมามัสยิดนี่ก็เชิญมาทางนี้ก็เราก็ต้องลงไปท่านั้นทุกๆเย็น เราได้ไปเปิดปอซอกับพี่น้องประชาชน บางครั้งทางทางนายกก็มีมีคิวก็ ให้ทางรองทางเลขาและที่ทีมงานที่สำคัญที่สุดที่เราลงไปเปิดปอซอ กับพี่น้องประชาชนระหว่างรอจะเปิดปอซอ นั่นเป็นสำคัญ เราสามารถ ได้พูดคุยกับพี่น้องกับโต๊ะอิหม่าม กับบุคลากรทางราชการทางพื้นที่ก็มีในอำเภอก็มีมีปลัดก็มีมีทั้ง ทุกๆราชการมาเปิดปอซอร่วมกันในโอกาสนั้นเราก็ได้พูดคุยเรื่องราวของ การบริหารอบจ.บ้างเรื่องราวความทุกข์ลำบากของพี่น้องบ้าง ในนั้นก็เราได้สามารถ อ่านโดอา สวดโดอาพร้อมๆกับพี่น้องตอนที่เราก่อนจะเปิดปอซอด้วยครับ ในเดือนรอมฎอนก็คือเดือนที่ประเสริฐที่สุดหนึ่งเดือนในรอบปีสิบสองเดือนมีครั้งเดียวท่านั้นเราพยายามทำตัวเราให้ อยู่ในกรอบมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้หนึ่ง เราเริ่มแรก จากเราตื่นนอนพยายามตื่นนอนตั้งแต่ตีสาม เพื่อมาละหมาดตะฮัจญุด เราละหมาดตะฮัจญุดเสร็จเรา เรามุนาญัตเราดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ เรารอเพื่อจะ ทานซอฮุรอันนี้สำคัญก็คือซอฮุรนี้บางคนเราไม่ไม่เล็งความสำคัญในซอฮุรเพราะว่าเราตระหนักในการนอนซอฮุรนี้ก็คือ ท่านนบีบอกว่าบารอกะห์คนที่ได้ทานซอฮุรก็คือคนที่บารอกะห์แต่นั้นถ้าเรามาตื่นมาตีสามเราได้ละหมาดตะฮัจญุดเราได้ซิกิรได้มุนาญัตกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในนั้นก็เราได้ ทานซอฮุรครึ่งชั่วโมงก่อนที่จะเข้าฟัจรีพอเราละหมาดฟัจรีเสร็จเราก็พยายามทำยังไงตัวเราในเดือนรอมฎอนนี้ ได้ละหมาด ญะมาอะห์ให้ครบทุกห้าวักตูเป็นอย่างดีก็คือเราสามารถละหมาดซุบฮ์ บรญะมาอะห์เสร็จละหมาดเราก็ซิกิรสักนิดได้อ่านอัลกุรอานสักนิด เราก็ไปพักผ่อนสักครู่พอตีแปดเราออกไปทำงาน ดังนั้นพอเข้าวักตูซุฮรี ดังนั้นขอส่งเสริมว่า ในเดือนรอมฎอนนี้ให้ไปรอการละหมาดรอวักตู ก่อนที่จะเข้าวักตุเหมือนกับซุฮรีตีสิบสองเราไปรอแล้วเพื่อที่จะละหมาดซุฮรีบารจามะอะห์เราก็ทำตามที่ ที่เราจะ พอจะทำความดีให้มากที่สุดที่สามก็คืออัลกุรอานเราพยายามอ่านอัลกุรอานให้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะเยอะได้ เราตั้งเป้าว่า ในเดือนรอมฎอนนี้อย่างน้อยครั้งหนึ่งเราได้คอตัมเราก็ตั้งตารางว่า หนึ่งยุสต่อหนึ่งวันก็คือสามสิบวันสามสิบยุส ในหนึ่งยุสนี้มันมียี่สิบหน้าก่อนละหมาดซุบฮี สักสามหน้าหรือสี่หน้าเราก็เรียงเรียงไปทั้ง ทั้งวันเราได้หนึ่งยุสถ้าอย่างมากก็เราพยายามว่าในเดือนรอมฎอนนี้เราต้องได้คอตามสองครั้งสามครั้งหรือห้าครั้งเป็นอย่างดี นั้นเราให้ เวลาอัลกุรอานให้เยอะที่สุดในเดือนรอมฎอน อันที่สี่ก็คือ เราในเดือนรอมฎอนเราพยายาม ซะดะกอฮ์ให้เยอะเราออก จากมัสยิดเราได้ซะดะกอฮ์เราออกตลาดเราออกที่นั่นที่นี่นิดๆหน่อยๆเราก็ให้ซะดะกอฮ์ เราพยายามทำเป็นอิสติกอมะห์ที่สำคัญที่สุด คือเราต้องอิสติฆฟารต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เยอะๆในเดือนรอมฎอนเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อภัยโทษสิ่งที่เราทำความผิดพลาดทำดุซอทั้งหลายนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์